นี่โควิดก่อนนะไปหากินกินสมอยู่ทงให้ทงนาเพิ่งแต่หบเครื่องอีลุงตุงนั่งของกินแถวแถ,วแถวนี้เขาจะเก็บเกี่ยวแล้วหมดแล้วแถวนี้นะเอาเที่ยวเอาเทียงนั้นดีกว่าวกินกินอยู่เทียงนั้น คืออะไรโอ้ขนมเฮียหมดเห้แนวใดบัเนเองอยากเอาขนมมากินมาเบิ้งอีกทีเหลือตบก้องเป้าโอ้ตายขนมเฮียหุ่นทางโอ้ยเหลือใจเด้เหลือใจเด้เเดขนมเฮียทอด้วเอ้าผูดถัดเล้วอากาศคือดีแห้ง ได้สบายดีวันนี้เมื่อกี้นี่โควิดมากินส้มยูทงให้ทงนาอากาศคือดีแห้งดีแท้ดีว่าอากาศนส้นมะข,ขาบมะขาบอ่อนส้มขาบอ่อนเห็นปะนคือตั้งกล้องมุมย่า

ขาบนอยกับพอดีกินมักน้ำเจลแบบนี้กินมาขาบ Ugh, <laughs> so... Mm -hmm.